โอ้ข้อนี้ยาวนะครับ อ่ะ อ่านโจทย์เลยครับข้อนี้บอกว่าสัญญาเดินทางจากเมืองกอไปเมืองขออ่ะอันนี้เป็นเรื่องของเศษส่วนนะ นะครับวันแรกเดินทางได้สามส่วนเจ็ดของระยะทางทั้งหมด วันที่สองเดินทางได้หนึ่งส่วนสองของระยะทางที่เหลือนะครับวันที่สามเดินทางได้หนึ่งส่วนห้าของระยะทางที่เดินทางในวันแรกและวันที่สองรวมกัน เขาบอกว่ายังเหลือระยะทางอีกสองร้อยสิบสามกิโลเมตรจึงจะถึงที่หมายนะครับ อ่ะถามว่าเมืองกอเมืองขออยู่ห่างกันเท่าไหร่ข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของเศษส่วนแล้วก็เป็นเรื่องของสมการนะครับที่มันอ่าเราจะสร้างสมการโดยหนึ่ง กำหนดไปเลยให้เมืองกอกับเมืองขออยู่ห่างกันเท่าไหร่ นะครับ อ่ะง่ายๆเลยนะ x กิโลเมตร ทีนี้ถามว่าเราจะสร้างสมการยังไงครับเราก็สร้างจากทั้งหมดครับ x กิโลเมตรเท่ากับนะครับ เอ่อแต่ละวันวันย่อยที่นะครับเดินทางได้แล้วก็บวกระยะทางที่เหลือนั่นเองโอเคไหมเอาละก่อนอื่นเรามาดูวันแรกก่อนอ่าอาจารย์ณัฐขออธิบายละเอียดนะ วันแรก เดินทางได้เท่าไหร่ครับ อ้าวช่วยหน่อยเร็ววันแรกได้สามส่วนเจ็ดของระยะทางทั้งหมดระยะทางทั้งหมดเราระบุให้เป็น x ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันจะได้ สามเอ็กซ์ ส่วนเจ็ด ไอ้ตรงเนี้ยทุกคนต้องรู้แล้วนะ นะครับว่ามันเหลือระยะทางเท่าไหร่นะครับ นะเหลือระยะทางเท่าไหร่ครับ สี่เอ็กซ์ ส่วนเจ็ดง่ายๆในเรื่องของเศษส่วนใช่ไหมหมายถึงว่ามันมีเจ็ดส่วนเดินไปแล้วสามส่วนก็ต้องเหลือสี่ส่วนนะครับ นะวันที่สอง วันที่สองเท่าไหร่แล้ว วันที่สองเดินทางได้ครึ่งหนึ่งของระยะทางที่เหลือ นะครับวันที่สองอ่า เดินทางได้ เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งส่วนสอง อ่าคูณ สี่เอ็กซ์ ส่วนเจ็ด นะครับแปลว่ามันจะเหลือเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ปึ๊บเราไม่ต้องหาก็ได้อันนี้อันได้ สองเอ็กซ์ ส่วนเจ็ดนะครับอันนี้วันที่สอง นะครับ ถ้าจะเหลือคือเหลือครึ่งหนึ่งนะเพราะเท่ากัน วันที่สาม อ่าวันที่สามเร็ว วันที่สามเดินทางได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนห้าของใคร อ่ะหนึ่งส่วนห้าของระยะทางที่เดินทางในวันแรกและวันที่สองรวมกัน นะครับ วันแรกได้ สามเอ็กซ์ ส่วนเจ็ดวันที่สองได้ สองเอ็กซ์ สองส่วนเจ็ดนะครับรวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย ห้าเอ็กซ์ ส่วนเจ็ดนะครับซึ่งห้ามันทำไมกัน ห้ามันตัดกันถูกไหม นะครับก็ได้ x ส่วน เจ็ดนั่นเองนะครับอ่ะเรียบร้อย ดังนั้นเราสามารถสร้างสมการได้แล้ว ก็คืออะไรครับระยะทางทั้งหมดเป็น x เท่ากับ ระยะทางที่เดินในวันแรกคือ สามเอ็กซ์ ส่วนเจ็ดนะครับบวกด้วยระยะทางที่เดินในวันที่สองคือเท่าไหร่เอ่ย สองเอ็กซ์ ส่วนเจ็ดบวกด้วยอะไรครับ x ส่วนเจ็ดนะครับและอย่าลืม บวกด้วยใครด้วย สองร้อยสิบสามก็คือระยะทางที่เหลืออันนี้เป็นสมการครับอ่ะนักเรียนรีบแก้สมการออกมาเลยนะ อ่ะ ทันไหมครับทันนะ อาจารย์ณัฐขอลบก่อนไม่มีพื้นที่เขียนละ นะครับ ขอขยับขึ้นนิดนึงอ่า เอาละครับฝั่งขวาเอ่ย มันมีตัวส่วนเท่ากันแล้วก็คือ x ใช่ไหม ไอ้ตัวดีก็คือเจ็ดใช่ไหมก็รวมกันอันนี้เป็น หก x ส่วนเจ็ดนะครับเท่ากับไอ้ตัวดีต้องบวกถูกไหม นะครับต้องบวกด้วยสองร้อยสิบสาม อ่าเราก็เอา หกเอ็กซ์ ส่วนเจ็ดมาทำไมย้ายมาลบตัวนี้นะครับ อ่าลบเลยนะ x ลบด้วย หกเอ็กซ์ ส่วนเจ็ดมีค่าเท่าไหร่เอ่ย อ่า x ส่วนเจ็ดมีค่าเท่ากับสองร้อยสิบสามแปลว่า x ของเราก็คือเอาเจ็ดมาคูณตัวนี้ เจ็ดคูณสองร้อยสิบสามได้เท่าไหร่เอ่ย อ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้คือระยะทางจากเมืองกอกับเมืองขออยู่ห่างกัน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หน่วยเป็น กิโลเมตรนะครับตอบได้แล้วนะก็คือตอบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนั่นเองข้อนี้เป็นข้อสอบที่ดีนะครับ นะโดยปกติแล้วเนี่ยข้อสอบเรื่องเศษส่วนหรือโจทย์ปัญหาเศษส่วน มันจะมีด้วยกันอยู่ประมาณสอง สองโจทย์นะเท่าที่อาจารย์ณัฐวิเคราะห์โจทย์แรกคือแบบกำหนดเศษส่วนให้ของของทั้งหมดตลอดนะครับอย่างเช่นว่าเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนว่าจ่ายค่าเช่าบ้านไปสองส่วนเจ็ดของทั้งหมดนะครับจ่ายค่างวดรถไป หนึ่งส่วนห้าของทั้งหมดอะไรประมาณนี้คือโจทย์แบบแรกง่ายๆเลยไม่ซับซ้อนแต่อีกแบบหนึ่งก็คือว่ามัน อย่างโจทย์ข้อนี้สามส่วนเจ็ดของระยะทางทั้งหมดแล้ววันที่สองหรือครั้งที่สองนะครับมันไปหนึ่งส่วนสองของระยะทางที่เหลือเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องอ่านโจทย์ต้องวิเคราะห์ให้เป็นนะครับนะแล้วก็จะทำได้แบบไม่ผิดนะครับอ่ะโอเค